แฉทหารเขมรเรียกรวมตัวเตี๊ยมลับห้ามรุนแรง หวั่นสื่อนอกจับโป๊ะซ้ำค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วยังไม่จบง่ายๆค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศยังคงครุกรุ่นต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะวันที่ สิบแปด กันยายนหลายๆคนก็ลุ้นแล้วว่าเอ้ยมันจะมีการปะทะอีกรอบหรือเปล่า เพราะวันก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีการปะทะไปสดๆร้อนๆ โดนกระสุนยางกันไปจนอิ่มเลยค่ะ ซึ่งสุดท้ายก็คือเมื่อวานไม่มีอะไรบานปลาย มีแค่พระเขมรค่ะที่โผล่มาปักหลักกันยันดึกเลยไม่ยอมกลับวัด ไม่รู้ว่าพระจริงหรือว่าพระปลอมกันแน่ ซึ่งฝั่งไทยเองค่ะก็ประกาศชัดเจนว่ารอบนี้ไม่เล่นแล้วนะ เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วค่ะ ทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยางรถจีโน่ ใครทำผิดกฎหมายไม่ไว้หน้าค่ะ จับส่งศาลหมด ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ฝั่งกัมพูชาผวาเลยชะลอไม่สั่งป่วนเพิ่ม และล่าสุดค่ะวันที่ สิบเก้า กันยายนก็คือวันนี้ค่ะ หลังจากที่ไทยได้โชว์ความเด็ดขาดไป บรรยากาศที่ชายแดนเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากที่เคยเสียงดังโวยวายวันนี้เงียบแบบผิดหูผิดตา และแม้ว่าจะยังเห็นว่ามีคนเขมรมารวมตัวกัน แต่ว่าภาพเนี่ยผู้ชมมันต่างจากวันก่อนมากๆค่ะ คนที่ถูกเกณฑ์มาในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก เป็นเณรและก็คนแก่ พวกชายฉกรรจ์หน้าโหดๆหน้าร้ายๆที่เคยเห็นออกมาห้าว คราวนี้แทบไม่มีให้เห็นเลย ไม่รู้ว่าแอบอยู่หลังกระโปรงผู้หญิงหรือเปล่า ซึ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือวันนี้นะฝั่งกัมพูชาได้มีการปรับเกมเพิ่มแล้วค่ะ คราวนี้ไม่ส่งคนมาป่วนตรงๆแล้ว แต่ว่าหันมาใช้สื่อแทนค่ะ โดยกองทัพกัมพูชาได้เชิญนักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่ชุมชนปรีจันทร์ค่ะ ติดอยู่กับบ้านหนองหญ้าแก้ว เป้าหมายก็ชัดเจนเลย หวังจะสร้างภาพให้ไทยรังแกกัมพูชาอีกแล้วคุณผู้ชม นอกจากนี้ทางทหารเขมรยังได้มีการสั่งห้ามชาวบ้านค่ะ บอกว่าวันนี้อย่าทำรุนแรงนะ เพราะรู้ว่ากล้องไทยกับสื่อนอกจับตาอยู่ทุกฝีก้าว แถมยังสั่งคนในพื้นที่ว่าห้ามโพสต์ลงโซเชียล เพราะว่ากลัวภาพจริงจะหลุด แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชม ประชุมเตรียมกันยังไงก็ยังมีคนถ่ายลงโซเชียลเองอยู่ดีนะ เพราะว่าคนเขมรเขาชีวิตติดคอนเทนต์ค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิประหว่างประชุมกันหน่อยค่ะ โดยคลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่และแปลโดยเพจไทยเพจ ไปดูคลิปกันค่ะ
បញ្ហាដល់បងប្អូនទេហើយសូមកុំគប់ទៅកម្លាំងគេកុំគប់ទៅបើមានប្រជាពលរដ្ឋគេមកកុំគប់ទៅព្រោះគេយកអារូបភាពហ្នឹងយកទៅណោះយើងនេះណែក៏រឿងអាគេវិញហើយ
បំភ័យព័ត៌មាន
បំភ័យព័ត៌មានគួរសម
យើងជាអ្នកបង្កើត
អញ្ចឹងជួយ ផ្សព្វផ្សាយ តគ្នាអធិស្ឋាន ផងណាបើសិនជាមានបញ្ហាអីបើសិនជាមានបញ្ហាអីយើងកុំប្រើអំពើហិង្សាទៅលើគេបើកុំគប់គេកុំកុំអីទាំងអស់
អំពើហិង្សា មុន បាទ
បើដាក់ឡានលើក៏រើចេញមកហ្នឹង
បាទយើងក៏រើ អីអីគាត់នេះទៅ
បាទ បើតដៃវាយ បណ្ដោយ
វាអត់ វាអត់នេះទេវាធ្វើទៅបានតែលោទេវាអត់
រួមសូមបញ្ជាក់បងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងទាំងអស់បានជ្រាបថាប្រសិនបើមាន ហេតុការណ៍កើតឡើងចឹងសូមបងប្អូនទប់ចិត្តណាទប់ចិត្តទប់អារម្មណ៍កុំប្រើអំពើហិង្សាដូចជាមានដបដុំថ្មដបយកំគប់ទៅខាងគេទោះបីប្រជាពលរដ្ឋគេឬកម្លាំងគេក៏ដោយគឺយើងចេតនាយើងមួយគឺបើសិនបន្លាលួសអូខេយើងពួកយើងទាញមកតែកុំប្រើហិង្សាទៅលើគេបាទពីព្រោះគេនឹងយកព័ត៌មានយករូបភាពរបស់យើងហ្នឹងទៅផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានអន្តរជាតិនោះតែពួកយើងហ្នឹងជាអ្នកបង្កើតហិង្សាបង្កើតការឈ្លានពានទៅលើគេមុនបាទតែបងប្អូនបានជ្រាបទាំងអស់គ្នាបាទនេះការទូលសុំពីកម្មការ
ហើយ
ខេត្តទាំងអស់គ្នាបាទ
ជួយប្រាប់តគ្នាផងណា អរគុណបងប្អូនទុកជាមុនបាទ
បាទណា បាទមានហេតុការណ៍ហើយពួកខ្ញុំនៅមុខហើយខ្ញុំនៅមុខហើយអីទេបាទអរគុណ។
และตอนนี้ยังไม่ได้จบแค่ที่หนองหญ้าแก้วเนี่ยเพราะว่าล่าสุดค่ะ อีกจุดหนึ่งตรงจุดบึงตะกวนค่ะ ห่างไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ทางฝั่งกัมพูชาเล่นมุกเดิมอีกแล้วค่ะ เกณฑ์เด็กเกณฑ์เณรคนแก่มาเพียบเลยพยายามสร้างฉากให้ดูว่าถ้าเกิดเหตุปะทะขึ้น ไทยจะเป็นฝ่ายทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่ความจริงก่อนหน้านี้ฝั่งกัมพูชาเป็นคนเปิดเกมก่อนเลยค่ะ แต่สุดท้ายตัวเองสู้ไม่ได้ก็งองแง ซึ่งทางกองทัพบุรพาตอนนี้ค่ะก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังตลอดแนวพร้อมย้ำชัดเจนค่ะว่าถ้าล้ำแดนเข้ามาอีกจับกลุ่มดำเนินคดีทันทีไม่สนว่าใครจะเอาเด็กหรือว่าคนแก่มาบังหน้าค่ะ